ยี่สิบกับยี่สิบนี้คือปืนฉีดน้ำตัวที่ยี่สิบในช่องของผมในปีสองพันยี่สิบห้านี้นะครับ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับ ผมเป็นที่ตัวแสบนะครับ นี่คือปืนฉีดน้ำสองไก่ครับเฟี้ยวมากพัฒนาขึ้นจากเดิม ปีที่แล้วผมเคยรีวิวไปในตอตอหรือในนี้ไม่แน่ใจจะเคยหรือเปล่านะครับ เป็นปืนฉีดน้ำสองไกแบบนี้แต่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าครับ มีตัวเล็กๆเบาๆใส่น้ำง่ายๆ ใส่ยากๆ แล้วก็แบบยิงแป๊บเดียวหมดอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้พัฒนามาใหม่ครับ เป็นปืนฉีดน้ำสองไกแต่เป็นไฟฟ้า และสามารถใส่ขวดน้ำเพิ่มเติมด้านบนได้อีกด้วยนะครับ เฮ้ยเจ๋งครับ ซึ่งขนาดก็จะใหญ่ขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่ไม่ได้ใหญ่มาก นี่ มันเป็นตัวที่ยิงได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตรเห็นไหมครับ ก็คืออ่าปกติอะปืนไฟฟ้าปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับจะอยู่ได้ แปดถึงสิบ เมตร บางตัวเทพหน่อย สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นตัวเล็กเลยนะครับ เล่นได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร เรียกว่าเล่นขำๆแล้วกันนะครับ แต่ความเฟี้ยวเขาอยู่ที่มันเป็นสองไกที่สามารถถอดต่อแยกประกอบกันได้ เฟี้ยวมากบอกเลยนะครับ มีสองสี อ่า เหลืองมาเนี่ย เหลืองเขียว เหลือง เหลืองกับเขียวน้ำทะเลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสีส้มกับขาวนะครับ นี่ อ่าเนี่ยนะครับ ผมจัดสีนี้มา มันดูแบบแปลกประหลาด ดูแบบเอเลี่ยนเอเลี่ยนดีนะครับ มาแกะกล่องดูกัน แบตเตอรี่กับพวกสายชาร์จอะไรมาก่อน มาดูตัวปืนของเราก่อนเลยนะครับ นี่ นี่ อ่า หมดแล้วนะครับ เจ๋งมาก โอ้ ดีไซน์เหมือนแบบ ปืนเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ขนาดค่อนข้างเล็ก นี่นะครับ แล้วก็นี่ตัวประกอบที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่คือตัวเล็กเห็นไหมครับ <laughs> มันก็เป็น เอ้ย อันนี้เหมือนมัน อันนี้เหมือนจะไม่ใช่ออโต้แน่เลยนะครับ เรื่องระบบน้ำ เอ้า โอ้ มันแยกกันหรอกเหรอครับ ตัวบนเป็นระบบน้ำเป็นไฟฟ้า นี่ช่องใส่แบตเตอรี่อยู่ข้างหลังนี้เมื่อกี้เห็น อ่า นี่นะครับ แต่ตัวเล็กนี้เป็นระบบแมนนวลครับ อ้าว นี่เปิดเติมน้ำตรงนี้แล้วเล่น เรียกได้ว่าเป็นปืนสำรองอย่างนี้เหรอครับ <laughs> กรณีที่ตัวใหญ่เล่นๆๆแล้วน้ำหมด เปลี่ยนมาใช้ตัวเล็กต่ออะไรอย่างงี้ <laughs> เอ้าสังงั้นเลยครับ ผมนึกว่ามันมันเชื่อมต่อกันอะไรอย่างนี้ อ่า นี่เราใส่ที่ด้านหน้าลงไปอย่างนี้ใช่ไหมกึก อ่า อ่ะ โอเค ล็อกดังกรึบ นี่ เอ้า ไอ้ผมก็นึกว่ามันออโต้เหมือนกัน ไม่ใช่ครับ <laughs> เออ ทำช่องทำช่องอะไรเนี่ย นำออกอะไรเงี้ย อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ลองดู แล้วก็ขวดน้ำนี่นะครับ เราสามารถ นี่คือเขาไซส์ขนาดที่เพื่อสำหรับปืนฉีดน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับ เข้าไปเนี่ย ไม่หมุนไม่เข้า อ่า โอเค นี่ เป็นไซส์ที่สำหรับใส่ปืนฉีดน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับ ตรงกับหัวของเขาเป๊ะเลยขนาด อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ สวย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 นะครับ อ่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่ใส่อะไรไว้พร้อม ต้องลงไปเล่นกันข้างล่างเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่ก่อน ว่าตัวนี้แบตเตอรี่เขาเป็นอะไรเอ่ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ขนาดประมาณ สอง เอ นี่ อ่า ใช่ครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็มาตรฐานตัวใหญ่ปืนฉีดน้ำถ้าตัวเล็กๆแบบเนี้ยประมาณแค่นี้พอ ห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าตัวเล็กนี้แล้วได้แบบพันสองพันนะแจ่มเลยเล่นได้ยาวเลยครับดีอ่า โอเค อันนี้ช่องเก็บอ่าใหญ่แล้ว ตัวใหม่ๆของปีนี้สังเกตว่าช่องเก็บจะใหญ่ขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วน่าจะคนบ่นเยอะว่าแบบยากยากเก็บเข้ายากอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่บ่นตลอดเลยเวลาใส่แบตพวกนี้เนี่ยจะทำเล็กไปไหนอะไรอย่างนี้นะครับอ่าก่อนนี่ขันให้แน่นให้ดีนะครับเผื่อมันจะป้องกันน้ำเข้าได้มากที่สุดนะครับเพราะบางทีน้ำเข้าทางนี้โดนแบตเสียนะครับปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะอ่าถ้าเราปิดไม่ดีนะครับถ้าปิดดีก็ไม่มีปัญหาอย่าไปต้องกลัวมันนะอ่ะโอเคเรียบร้อย เฮ้ยจ้าบครับดูดิดูดิ โอ้มีไฟด้วย มีไฟด้านข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างนี่วิ่งเอ้ยเท่เท่เท่ส่วนตัวล่างนี้มันอาจจะต้องเติมระบบแมนนวลนะครับไปเราลงไปเล่นข้างล่างกันครับอ่ะมาครับเติมน้ำก็เหมือนก็ต้องเอ้ยอ๋ออันนี้มันเติมน้ำบนไม่ได้นะแต่เติมน้ำต้องใส่ในขวดอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีใส่น้ำในตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่ที่ขวดอย่างเดียว แล้วเวลาติดเข้าไปล่ะอย่าเพิ่งเต็มพอเอาแบบเกือบเต็มเวลาติดง่ายต้องคว่ำปืนไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหกโอเคพอไหมหกไหม อ่าไม่หกดีมากนี่ไม่หกไม่หกนะ อ่าก็คือมันออกแบบมาอย่างดีโดยเฉพาะครับมันก็เลยไม่หกนะส่วนตัวเล็กนี้ <laughs> ลำบากเลยครับต้องต้องแกะตรงนี้ไม่ได้เห็นไปมันแกะยากนิดนึงแล้วก็ต้องใส่น้ำเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ นะเต็มแล้ว <laughs> เออมันดีมันมองเห็นน้ำเลยตรงนี้คือจะเป็นส่วนที่เป็นน้ำนะครับเรามองเห็นอยู่นะหมดจะได้รู้นะครับ <laughs> เออติดกันไว้ก่อนเนาะให้มันดูแบบเหมือนเป็นปืนคู่อะไรอย่างงี้อ่ะโอเคไปลองเล่นกันครับ <laughs> มาที่เก่าเวลาเดิมครับลองใส่กำแพงดูจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงครับนี่ โอ้ <laughs> น้ำออกเล็กๆน่ารักครับแล้วก็ไม่ได้รัวด้วยระยะห่างค่อนข้างไกลกันกว่าหลายๆตัวปิ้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 วเสียงรัวจริงนะครับแต่ว่านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็ระยะความไกลอย่างที่รู้อยู่แล้วครับเขาคิดแต่ต้นว่า ห้าถึงเจ็ด เมตรเนี่ยยิงตรงไม่ถึงจุดเดิมของผมนะครับอ่าปกติผมถ้าเกิดยิงตรงมันจะต้องถึงตรงนี้นะครับถึงนี้ หลังคาตรงนั้นนี่ไม่ถึงเลยถ้าจะถึงอาจจะต้องโค้งไปอย่างเงี้ยอ่าพอถึงเห็นนะ <laughs> เรียกว่าเป็นตัวเล็กน่ารักแล้วกันเนาะความเฟี้ยวที่ไฟเออไปดูในห้องที่มืดดีกว่านะที่มืดน่าจะสวยนะในที่มืดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่โอ้มีไฟที่ขวดตรงนี้ด้วยผมเพิ่งรู้มีไฟที่ขวดมีไฟวิ่งตรงนี้แล้วก็ไฟที่ด้านหน้าเห็นป่ะ เนี่ยไฟตรงนี้เฮ้ยเท่ากับว่าเดี๋ยวเรายิงใส่กำแพงก็ได้ดูนะดูนะ เห็นไหมมันจะมองเห็น เฮ้ย อย่างจ้าบครับและการวิ่งตรงนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนแบบน้ำมันวิ่งไปโอ้ เท่เท่เท่อ่าแล้วจุดท้ายก็จะเป็นเหมือนตัวเล็กๆข้างหน้านี้นะครับถ้าสมมติว่าเราถือยิงแบบเนี้ยข้างบนก็ยิงไปข้างล่างแล้วก็กดไปเห็นไหม ยิงได้ทีละสองเลยนะครับหรือว่าบางทีเอ้ยมีเด็กมาขอเล่นหรือว่าลูกขอเล่นอย่างเงี้ยแยกกันเห็นไหม อันหนึ่งก็ยิงรัวไปอันหนึ่งก็จิ้วจิ้วจิ้วไปเห็นไหมเออแจ๋วดีถ้าว่าเล่นคนเดียวปุ๊บก็สองเลย <laughs> เออ น่ารักน่ารักดีนะครับ ก็ตัวล่างอ่ะเล่นขำๆหรอกมันนะไว้ให้ดูเท่ๆเฉยๆ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้ เราใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะ ก็เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ที่มาดูผมรู้สึกว่าขนาดค่อนข้างเล็กนิดนึง อาจจะเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้หญิงมากกว่า ผมถือเนี่ยมือเนี่ยนิ้วก้อยเข้าไม่ได้ คิดดูดิครับ ผมผมใช้ได้สี่นิ้ว นิ้วก้อยต้องไว้ลงล่างอย่างนี้เพราะมันเล็กมากจริงๆนะครับ น่าจะให้เด็กเล่นนี่แหละ เพราะว่าเนี่ยขนาดใส่น้ำมานะยังน้ำหนักเบาเลยนะครับ อ่าอึ๊บเย้ <laughs> ปิ้วปิ้วปิ้วชอบมันเป็นสองไกแหละนะครับ อ่า แล้วก็มีไฟวิ่งอะไรสวยงามใช้ได้นะครับ ที่สำคัญราคาไม่แรงทุกคนสามารถซื้อเล่นได้นะครับอ่ะอยากได้บ้างนะครับสินค้าที่ผมแจกไว้ให้ลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มผมจะพยายามหาไว้ให้ TikTok Shopee Lazada นะครับ นี่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจครับ และเป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าตัวที่ ยี่สิบ ในช่องนี้ของปีนี้ของช่องผมนะครับ เย้ยังไงเพื่อนจัดไปก็ขอให้เล่นน้ำสงกรานต์กันให้สนุกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับปืนฉีดน้ำสองไก ปิ้ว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 น่ารักดี